ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชิงสุยเหลือบมองไปยังผลไม้ที่แวบวับทั้งสิบลูกผลไม้เสริมปราณสีแดงราวกับเลือดหากกินพวกมันเข้าไปมันจะสามารถเสริมความแข็งแกร่งได้ทันทีห้าร้อยจินมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเขามากแต่มันกลับมีข้อจำกัดที่ว่าตลอดชีวิตของมนุษย์นั้นสามารถกินมันได้เพียงสองผลเท่านั้นเพราะหากรับประทานมันได้อย่างไม่จำกัดและไม่มีผลกระทบแน่นอนว่าชิงสุยคงจะกินมันเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งขนาด ห้าพัน จินในทุกๆปีเป็นแน่ปัจจุบันชิงสุยถือครองความแข็งแกร่งถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน จินผลประโยชน์ที่จะได้รับจากการกินผลไม้เสริมปราณนั้นไม่ได้น่าสนใจเลยสักนิดมันเป็นเพียงการเพิ่มพลังขึ้นเพียงห้าร้อยจินเท่านั้นเองอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าหากเปรียบเทียบกับเนื้อที่เขาจะได้รับผลไม้นี้ไม่ต่างจากยุงตัวเล็กๆเลยแต่อย่างน้อยมันก็ยังถือได้ว่าเป็นเนื้ออยู่วันยังค่ำแม้ความเป็นไปได้แม้จะน้อยนิดแต่มันก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะช่วยให้เขาก้าวข้ามขั้นที่สามของเคล็ดวิชากายาบรรพกาลหลังจากที่เขาคิดทบทวนชิงสุยพลันเดินก้าวไปอยู่ข้างหน้าและมองดูต้นไม้เสริมปราณที่ดูแข็งแกร่งซึ่งบนต้นไม้นั้นมีผลแวววับอยู่นับสิบผลนั้นคือผลไม้เสริมปราณเขารับรู้ถึงกลิ่นคาวบางอย่างที่พัดอยู่เหนือเขาหลังจากนั้นเขาก็ขยายมือข้างหนึ่งของเขาไปที่กิ่งของต้นไม้ต้นนี้เพื่อที่จะดึงผลเสริมปราณออกมา นี้มันเป็นไปไม่ได้ไม่จริงทำไมทำไมข้าถึงดึงมันไม่ออกชิงสุยคาดการไว้ว่าเมื่อใดที่เขาพยายามถอนผลไม้นั้นออกเขาคงใช้พลังเพียงไม่กี่จินเท่านั้นแต่ตอนนี้กลับเกินกว่าที่คาดคิดเอาไว้ไม่เพียงแต่เขาจะไม่สามารถถอนผลไม้จากกิ่งนั้นได้มันกลับไม่ขยับเขยื้อนจากแรงของเขาเลยแม้แต่นิดเดียวยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมชิงสุยเผลออุทานออกมาหลังจากที่เขาทุ่มเทแรงเพิ่มขึ้นขึ้นเขากลับไม่สามารถที่จะถอนผลไม้เสริมปราณออกจากต้นได้ตอนนี้เขาใช้แรงออกมากว่าหนึ่งร้อยจินแล้วให้ตายเถอะชิงสุยพูดออกมาเนื่องจากความใจร้อนชิงสุยคิดว่าระดับแรงที่จะสามารถถอนผลไม้นี้ได้สำเร็จคงอยู่ที่ประมาณห้าร้อยจินเมื่อชิงสุยคิดทบทวนจนเสร็จสิ้นผลไม้ที่สามารถเพิ่มพลังได้ห้าร้อยจินย่อมจำเป็นต้องใช้แรงในการถอนห้าร้อยจินอีกด้วย และแล้วผลเสริมปราณของมันก็ถูกถอนออกมา นี้เป็นครั้งแรกที่เขาได้พบเจอเข้ากับสิ่งที่แปลกประหลาด อย่างไรก็ตามเขากลับไม่ประหลาดใจ เพราะมีสิ่งแปลกประหลาดมากมายภายใต้โลกเก้ามหาทวีปอย่างน้อยการมีอยู่ของดินแดนหยกยุพราชอมตะนั้นน่าประหลาดใจกว่ามาก เขาส่ายหัวอย่างไม่แยแสนับตั้งแต่วันที่เคล็ดวิชากายาบรรพกาลนั้นปรากฏบนตัวเขา ความสามารถและความเข้าใจของเขานี้ถือเป็นสิ่งแปลกประหลาดกว่ามนุษย์ปกติจะมีอย่างแน่นอน ผลไม้อาจจะยังไม่มีมนุษย์ธรรมดาผู้ใดเคยถอนมันเป็นแน่ ขนาดของผลเสริมปราณนั้นเทียบเท่ากับฝ่ามือของชิงสุยคลื่นความร้อนเล็ดลอดออกมาจากฝ่ามือ พลังปราณถูกยึดอีดแน่นเพียงแค่มองก็รับรู้ได้ถึงความร้อนที่ออกมาจากผลที่แสนแวววับเมื่อมองไปยังผลเสริมปราณชิงสุยทดลองกัดมันเนื้อของมันนั้นทั้งกรอบทั้งเหนียวรสชาติที่แสนเผ็ดร้อนกระจายไปทั่วปากของเขา ก่อให้เกิดกลิ่นอันแสนมีเสน่ห์ออกมาอย่างรวดเร็ว ผลเสริมปราณทั้งลูกกำลังถูกกินโดยชิงสุย สิ่งที่น่าแปลกมากที่สุดคือผลเสริมปราณนั้นไร้ซึ่งเมล็ดหลังจากที่มันถูกกินเขาไปผลไม้ปล่อยคลื่นพลังปราณอย่างบ้าคลั่งภายในจุดตันเถียน พลังแพร่กระจายไปทั่วสารทิศผ่านเส้นลมปราณ เกิดการผสมผสานระหว่างร่างกายกับพลังอย่างไร้ซึ่งขอบเขตชิงสุยโคจรปราณจากเคล็ดวิชากายาบรรพกาล ร่างกายทั้งหมดของเขาเริ่มค่อยแปรเปลี่ยนเป็นสีแดง เมื่อเทียบกับการโคจรปราณในตอนปกติ ตอนนี้มันให้ความรู้สึกเข้มขึ้นแต่กลับสบายกว่าเดิมมากและแล้วชิงสุยก็เปิดตาทั้งคู่ของเขาขึ้น การแสดงออกของเขานั้นมั่นใจกว่าปกติ แต่ภายใต้ดวงตานั้นกลับรู้สึกถึงความสับสน แม้ว่ามันจะไม่ได้ทำให้เขาก้าวข้ามจุดที่ติดขัดไปได้ แต่ความสับสนที่เขาแสดงออกนั้นคือเขางงมากว่าทำไมผลเสริมปราณนั้นได้เพิ่มความแข็งแกร่งให้เขาถึง สองพัน จินแทนที่จะเป็น ห้าร้อย จินความที่กล่าวไว้นอกจากจะเพิ่มความแข็งแกร่งแล้วมันยังมีผลต่อเส้นเอ็นและกระดูกอีกด้วย ไม่เพียงแค่นั้นร่างกายของเขาก็ขจัดสิ่งสกปรกออกมาอีกเล็กน้อย น่าเสียดายที่ว่าชิงสุยเคยผ่านกระบวนการชำระนี้ไปแล้วสองรอบ แต่ผลครั้งนี้เกิดจากการกินผลเสริมปราณ ถึงกระนั้นแม้มันจะไม่ได้ช่วยให้เขาได้รับตามต้องการแต่มันทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นต่อผลไม้ชนิดนี้ หากอยู่ในมือมนุษย์ธรรมดาคนผู้นั้นจะต้องเรียกมันว่าโอกาสจากสวรรค์เป็นแน่ ทำไมคำอธิบายกลับระบุว่าผลเสริมปราณนี้ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งได้เพียงห้าร้อยจินล่ะ แม้ว่ามันจะไม่ทำให้เขาเสียประโยชน์อย่างน้อยมันก็ช่วยให้เขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าที่ควรจะเป็น เนื่องจากมีขีดจำกัดของการกินผลไม้ ชิงสุยไม่รอช้าเขากินผลเสริมปราณลูกที่สองในทันทีหลังจากที่เขากินมันเขาไป มันช่วยไม่ได้ที่จะทำให้เขาต้องสาปแช่ง ให้ผลไม้นรกเขาได้รับพลังความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาเพียงห้าร้อยจินเท่านั้น ชิงสุยพยายามที่จะเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมด มันอาจเป็นไปได้ว่า เป็นเพราะการกินผลเสริมปราณครั้งแรก หรือเป็นเพราะร่างกายของเขานั้นพิเศษกว่าผู้ใด หรือมันอาจเป็นเพราะว่าเขานั้นถือได้ว่าเป็นจักรพรรดิคนปัจจุบันของดินแดนหยกยุพราชอมตะ หลังจากกินผลเสริมปราณเข้าไปถึงสองลูกขิงสุยได้รับความแข็งแกร่งขึ้นมา สองพันห้าร้อย จินความแข็งแกร่งนี้เพิ่มขึ้นมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากความแข็งแกร่งเดิมเมื่อออกไปยังกิ่งของต้นเสริมปราณ มันยังมีผลเสริมปราณเหลืออีกถึงแปดผลชิงสุยดุงมันออกมาใส่ลงในผ้าของเขา เพื่อเตรียมใช้เป็นของขวัญสำหรับชิงอี้ถึงสองผลและชิงหลัวถึงสองผล ยามเมื่อเขากลับถึงหมู่บ้านตระกูลชิง ส่วนผลที่เหลือชิงสุยยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆและอีกหนึ่งร้อยปีผ่านไปภายใต้ดินแดนหยกยุพราชอมตะผลของมันจะถูกเพิ่มขึ้นมาอีกสิบผล ช่วงเวลานี้ชิงสุยยังพบว่าทะเลสาบใสภายในดินแดนห้วงมิตินี้จะเติมตัวเองให้เต็มอยู่เสมอแล้ว เขายังรู้อีกว่าน้ำนี้หาใช่น้ำธรรมดาอย่างแน่นอน มันต้องมีคุณสมบัติลึกลับหลังจากที่เขามองดูดินสีม่วงภายใต้เท้าของเขาและเขาก็ครุ่นคิด ข้าควรจะปลูกอะไรสักอย่างที่นี้ ถ้าข้าไม่คิดจะทำอะไรมันข้าจะต้องสูญเสียดินแดนวิเศษที่แสนจะสมบูรณ์ไป แต่ข้าควรจะปลูกอะไรดีละอ้าช้ารู้แล้วยาสมุนไพรไงละช่วงเวลานี้ชิงสุยนั้นมีความรู้มากมายเกี่ยวกับยาสมุนไพรโอสถต่างๆนั้นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงเลือกปลูกสมุนไพรภายในดินแดนหยกยุพราชอมตะและสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นหากเขาอาจจะสามารถปลูกเหล่าสมุนไพรอันทรงคุณค่าและราคาแพง อย่างไรก็ตามตอนนี้ชิงสุยไร้ซึ่งต้นกล้าแม้จะเป็นสมุนไพรถูกๆก็ตามดังนั้นดินแดนแห่งนี้ก็ยังคงเปลือยเปล่าเขายังคงถือกระบี่ที่หนาและหนักอยู่ในมือของเขา เพื่อเป็นการกระตุ้นเขาจึงตัดสินใจแกะสลักคำสามคำลงบนกระบี่ไม้นั้นแม้ขณะที่เขาวิ่งอยู่บนถนนเพื่อที่จะกลับไปยังตระกูลชิงให้เร็วที่สุดมือข้างนึกที่ถือกระบี่ไว้ยังคงปลดปล่อยท่าอีไอโดออกมาอย่างไม่ตั้งใจ คล้ายกับคำพูดหนึ่งที่ว่าผู้ฝึกกระบี่นั้นมือข้างหนึ่งจะต้องห้ามละทิ้งออกจากกระบี่ อีกไม่นานข้าก็จะถึงบ้านสิ้นปีนี้ ข้ายังคงไม่ลืมเทศกาลเฉลิมฉลองแห่งยุคสมัย นอกจากนี้ข้าจะได้รับการพิจารณาว่าข้านั้นถือเป็นผู้ใหญ่แล้ว ข้าอาจจะต้องแต่งงานมีภรรยาและลูกๆเพื่อให้อยู่รอดแช่เช่นการต่อสู้ภายใต้โลกเก้าทวีปนี้ได้ตระกูลชิงนั้นจะพิจารณาจากการบ่มเพาะซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่มาจากตระกูลชิงนั้นจะเข้าแต่งงานเช่นหลานชายคนโตอย่างชิงจือที่ยังไม่แต่งงานเป็นเพราะหลังจากแต่งงานไป ชีวิตของเขานั้นจะไม่สามารถสนุกดั่งเดิมได้และอาจต้องละเลยการบ่มเพาะปราณอีกด้วยโดยทั่วไปคนที่มีความสามารถต่ำนั้นจะได้รับอนุญาตให้แต่งงานและให้กำเนิดเหล่าทารกในช่วงแรกหลังจากที่เขาเริ่มสร้างครอบครัวตระกูลชิงก็เริ่มจัดการธุรกิจต่างๆให้กับเขา ในสายตาของตระกูลชิงชิงสุยถูกจัดลำดับไว้ในหมวดหมู่ผู้ได้รับอนุญาตในเริ่มต้นสร้างครอบครัวของตัวเอง นอกจากนั้นสายตาสมาชิกในตระกูลมองเขาเป็นเป็นขยะอย่างไรก็ตามเขาก็ยังคงเลือกอยู่บนเส้นทางแห่งการบ่มเพาะชิงสุยคิดต่างๆเกี่ยวกับโลกเก้าทวีปโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนแทบบริเวณที่ตระกูลชิงอาศัยอยู่ครอบครัวส่วนใหญ่จะให้แต่งงานกันช่วงอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปี และจะนับเป็นผู้สูงอายุเมื่อครบ ยี่สิบ ปีการแต่งงานเมื่ออายุยังน้อยชิงสุยรู้สึกไม่แน่ใจเขารู้ว่าในโลกใบก่อนของเขานั้นการแต่งงานจะถูกกฎหมายก็ต่อเมื่อชายอายุ ยี่สิบสอง ปีส่วนฝ่ายหญิงอายุ ยี่สิบ ปีอย่างไรก็ตามถ้านับอายุจริงๆของชิงสุยตอนนี้นั้นก็สามสิบกว่าปีเข้าไปแล้วเขาหวังว่าเขาจะสามารถหาโฉมงามมาร่วมเตียงที่แสนอบอุ่นกับเขาได้ช่วงเวลาที่เขาคิดถึงสตรีความคิดของเขาก็ล่องลอยไปถึงซือชิงจวงเขาทำอะไรไม่ถูกทำได้เพียงแต่ถอนหายใจเพราะซือชิงจวงนั้นเป็นสตรีที่งดงามที่สุดหากเทียบกับคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเขาแต่เธอกลับเป็นคู่มั่นของเจ้าหญิงยโสโง่งมอย่างซือถูปู้ฝานสตรีที่แสนงดงามต่างๆรอบอาณาบริเวณนี้ต่างก็มีคู่มั่นร่วมเตียงกันหมดแล้วชิงสุยนั้นไม่ได้ต้องการที่จะได้ภรรยาร่วมเตียงกับผู้ใดนอกจากนี้เขาก็ไม่สนใจคนที่ดูอายุน้อยกว่าอีกด้วยดังนั้นแล้วซือชิงจวงจึงเรียกได้ว่าสมบูรณ์ที่สุด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ